อืม อ่าพี่น้องเนาะ ปลาลูกคอก น้องเอ้ยแดดคักเลยสิหว่านปุ๋ยพอรุ่นเอาเมตู่มาลงไว้นี่
มาพี่น้องกินบักขามแก่แดด
เท่านั้นมันบ่ทางแซ่บ
ความที่บ่ได้ตรงปูตรงปลาของเขาจ้าเทียได้ยินแต่บ้านเพิ่นว่า
มันนี่บ่เป็นโอ้ทางนี้ใหม่บ่เป็นหยัง
มีรายการเราฮอดปานนี้
มา
โอ้โหโอ้
สวัสดียามบ่ายเด้อพี่น้องเอ้ย
อยู่เรื่อยติ
มื้อนี้สิ
สวัสดีครับไปรุ่นครับอิสานบ้านดงน้อย
หว่านปุ๋ย
มา ผิวปุ๋ยจักน้อยๆพ่ออั่น ให้มันขึ้นเพราะว่าฝนมาแล้วก็สิซุ่มแหน่หลายเติบอยู่ล่ะเลยสิมา
จักหน่อยมันสิลา
พ่นปุ๋ย ก็ นี่เราใส่เครื่องพ่น
ขอบคุณเด้อคุณนิโก้
เครื่องมือการเกษตร
แม่นเพิ่นให้เครื่องมือการเกษตรมาเพิ่น
คุณนิโก้ให้มา ถ้าพ่นเขาพ่นปุ๋ย
แม่นเพิ่นให้คนขยันขันแข็งตัววัยรุ่น
เออ คนขี้คร้านก็บ่ให้แล้วเนาะ
<laughs> เพิ่นให้เพิ่นว่าวัยรุ่นขยันเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่บ่อยู่บ่เซา
ไอ้คนขี้คร้านก็บ่ไหวแล้ว
เพิ่นก็เลยเอาเครื่องมือการเกษตรให้
ว่าคร้านก็ต้องได้เฮ็ดตัวให้หน้าฟ้าทางหู
ความสะดวกสบาย
เพื่อที่อยู่ได้กิน
กัน หว่านมือนี่
นั่นแล้ว
ปวดเงาแขนพี่น้อง วันนี้วัยรุ่นเลยสิพายเคียงพ่นเอา
เม็ดตู้สมปุ๋ยให้เลย
เดี๋ยวก็สิสมให้ แม่ตู้มั่นใจกากระต่ายจ้ะพี่น้องเอ้ย เป็นเม็ดเป็นหน่วยดีบ่ได้โฆษณาให้เพิ่นเด้คือใส่มาแตะโดนแล้ว <laughs> นะ เคียง พ่นนี่ล่ะพ่นปืดปืดข้าวเดียว หาปุ๋ยมาให้วัยรุ่น จ้ะ หาบมาให้ถุงปุ๋ยหนึ่งก็ ปุวัยรุ่นกับไพ่ใส่ถังมานำ ไปวาน น้ำนี่แน่อยู่เสียละพี่น้อง
โอ้ปัญญาหลายของเรา
หลายกัดวานรวดเถา เขามันก็อยู่น้ำหญ้านี่ละ หญ้าก็อยู่น้ำเขานี่ละ
ฉีดใส่มีตู้นี่บ่สิได้งามตื้มกัน
<laughs> โอ้ย ข่อยก็พ่อซ้ำข่อยนี่ล่ะจะมาสีใส่ข่อยสอบไปรุ่น
ว่าครับ ฉีดใส่เขาเขาก็งามฉีดใส่คนก็บ่งามตื้มกัน
เออบ่อยากงามดอกพ่อไปวัดไปว่าได้ข่อยก็เอาแล้วล่ะ สีใส่เขาให้มันงามนี่เสียง นี่มาสิ แล้วเมโตสิลกต้นโน่หน่อยจ้ะ บ่แม่นต้นโน่หน่อยก็ได้ต้นสโหน ต้นสโหน มาเกิดที่หยังหลายแท้ โอ้ยลกจังไดจัง บ่แม่นลกง่ายตัวล่ะพี่น้อง เห็นไหม โอ้ สิได้เกี่ยวมาเกี่ยวเอาละลกบ่ขึ้น วัยรุ่นว่าหญ้าหลายแถวในตู้นะ <laughs> สิหลายจังสิตัวเนาะมีน้ำมีตัวละพี่น้อง ห้องนี้วันละลาวันสาม นะ เอาท่านไหนเอาปุ๋ยมาใส่จักเทีย หว่านไปทางพุ่นละ เดี๋ยวก็ลืมเอามานำ มันลกจังไดแน่นปานนี้ หว่านไปทางพุ่นละจ้ะ หว่านแบบว่าหว่านที่แรก แรกๆมันอื่น มันซุ่มน้ำมันบ่ค่อยเกิดดีแล้วเลยมาไถอีกเที่ยสอง สิได้กินซ้ำใดก็เอาละมันแล้งเนาะจ้ะปีนี้ บ่คือปีฝนดี สิบ่มีน้ำน้ำบ้านน้ำเมืองเพิ่นก็มีแหน่ตัวล่ะ ท่วมหลังตีนอยู่ สิใส่ปุ๋ย ฮะ ฮอดหันละฮอดต้นโน่น้อยน่ะไม้ไว้ เอาอยู่กันแทบอย่า ข่อยบ่บ่ได้หิวมานำ
ฮะ
อันให้ข่อยหิวปุ๋ยมาให้พี่ว่ายืนถ่ายหันละ
บ่ผู้ลาบ่เป็นหยัง
มากัน ก็เจ้าก็จะยางเร็วเลยแม่เฒ่ามันถือย้อนบ่ล่ะ
โอ้มันทางแห้งเด้มือมือบ่เด้
เอ้ยจะยางเร็วเลย
เออ บอกว่าสิทางที่เจ้าอยู่พ่อมันสิงามจุ่มกัน
โอ้ย <laughs> จะมาบอกพี่น้องหัวขวนในเฒ่าพ่อใหญ่นี่ไปไปไปมันนั่งแดดอ่ะหาแต่แนวมาบอกกันล่ะ ไป ถังที่สองไปแล้วพี่น้อง บ่เฝ้าว่านกับยันมันหลาก่อน ปีวันไปวันมามาพ่อ หูหนูโอ้ยกระสั่งเนาะนี่ล่ะน้ำคนบ่ยัง
พ่อน้ำโหง
เอา
มัน
บักจกก็บ่ได้มาเสียมก็บ่ได้มาเอา
โหง ลืม เอาไปข้านี่แก้ปัญหาไปก่อนน้ำมันแก้ไปมา
เฮ้ย ไม่ข้านแก้ปัญหาไปทอดได้ มันบ่ห่องลงไป
พ่อ เนี่ย น้ำไปเขาเจีย เขาเจียฝนหน่อย กลับไปซื้อหลายก่อน
โอ้ย ก็หน่อยแล้วห้ามบ่มาลวดอีกเนาะ
อืม นี่เอง ตั้งข้าวไปส่ง
เอาให้ไปรุ่นอัดกันเด้อจ้ะ จังสิหว่านปุ๋ยต่อ หนูก็มาสำคัญเลยแท้เนาะ
เฮ้ยถ้าอีเดียวมันขาดบางนวดมีตัว
คันคุ้มเนี่ยเป็นเต็มที่เนาะ
ขาดบางกุ้มทุ่ง
เอ้ยเอาเถาเอาเถาอัด สิบ่มีน้ำขังเขาเฮาแล้ว คันบ่เลาะแน่เป็นจั่งซี้ล่ะพี่น้อง
โอ้จกมา
คัน คันน้ำมาพัดล้นขึ้นพุ่นไปหมดเลยล่ะ
เดี๋ยว
ไม่ขั้นแก้สถานการณ์ไว้จะเข้ากัน น้องเอ้ยแดดคักเลยไปหว่านปุ๋ยพอรุ่นเอาเมตู่มาลงไว้นี่ ขึ้นไปโน่นพุ่นผู้เดียว
มาพี่น้องกินบักขามเจเด็ด เออ
แดดรุดบาดรุดปะโลเนาะจะว่าบ่
ปั่นแก้มเงาๆพี่น้องเอ้ย นี่ครับ มืออย่างหนึ่งคือพ่อโอ้ยสนุกกันคืออยากกินบักขาม ขึ้นไปขึ้นมายังน้ำลายแตกเสืออยู่ โอ้ยสนุกอยากกินผสมปันผู้คนงุ่มเด็ดเนาะสนุก อยู่กับน้ำปลาเดียงนี่
แดดแจ้แดดพอดีเราไปรุ่น
เนี่ย อืม
เห็นไปว่านปุ๋ย
โอ้
<laughs> ไปปอประขามหน่อย
ดกดก
ต้นแม่น้องไผ่เห็นเนาะ
แม่น
ปีนี้ประขามดกเนาะจะว่าบ่
แม่นที่แรกว่าสิตำละขึ้นไปขึ้นมาจุก กินรวดสันได้ขึ้นว่า มาเด้อผู้ใดจะมาแก่แดดน้ำพญรุ่น
มากินบักสมเด้อพี่น้องเอ้ย ไปเฮ็ดเวียกมาแล้วฮ้อนๆ
บ่ได้ ยังน้อยยังสิพาไปนี้ตูไปหายามป่าอยู่
ควานปุ๋ยของอันแม่ตู่เป็นผู้หาบไปให้ วัยรุ่นไป เอาเขียงพ่นจวดจวด
เจียงพ่นซ้ำใบข้าวเดียว
เนาะ
บ่ปวดจี
คอย ว่านนี่มือนั่น คอยร้อยจบไปผิวผิว ปวดแขน แบบกับว่าวัยรุ่น ตาบอดลงมึน
แซ่บอยู่ มื้อแล้วมื้อหนึ่งอยู่คือเก่าล่ะ หึ
ปลา
เอ้าเราไปยามปลาเป็นห้อง
แหมพี่น้อง อยากนำพญรุ่นบ่ตกหน่วยประคำพอดีพอดีเลย
ว่าสิไปบ่ทันไปดอกอีกจักหน่อยกันเถอะ ฮึ
<laughs> เอาแต่
ส่ง
เอาแต่พยายามไปอีกจักหน่อยก็ตอบกันนะ นั่นแหละ เอาจากมาทุบๆผมได้เดี๋ยวนี้ มันจะหยำง่ายบ่พญรุ่น
แม่น
อืม ตลาดเนาะพญนี่ก็เลย
โอ้
เอาถ้วยเอา เอ้ย
อือฮึ
ชุดเท่านั้นแม่นบ่ทางแซ่บ เอา ในตู้สิเทียมจะขออยู่ดอกคือเทียมหลายบ่ได้ พี่น้องยามปลาต่อบัดนี้ กินบักขามแล้วหาแนวกินกับข้าวเด้บัดนี้
แนวสวยๆตัว
กินบักสมแล้ว
แดดเต็มๆคือฝนสิตกนี่แหละพี่น้องเอ้ยแดดจ้าครับอยู่
โอ้ย ข้อยว่าสิตกอยู่ละเฒ่าคันตกก็ตกแห้งได้แดดคักปานนี้เนาะ แดดคักพี่น้องเอ้ย ยามปลานำกันบัดนี้ว่าสิมานบ่ โอ้ยแดดปานใดก็บอกว่าบ่ให้มาก็แล่นนำพอ ไป
ดำนะ
แห้งอยู่ตัวละพี่น้อง
โอ้คือสีบนบ่อนอยู่
ยกไปทางไหน
อีหยังบ่ ก็ดิ ที่สวยวะ นี่อ้าวที่ส่งคืออยู่ตัว
พอได้หมกบ่เฒ่า
คิดว่าอยู่เด้
บ่ได้หมกได้อูก็แค่อยู่ได้ปลาหน่อย
นี่ นี่ปหน่อยปีเทแรกสิบ่บ่ได้สิโอ้มีอยู่นี่พุ่น
คักปานใด
แต่ว่าโดดอยู่นี่แดงเก็บไว้เลย โอ้
เฒ่าที่ลง
นี่หยังแน่วะติ
นี่หยังแน่
อืม
ปลาลูกคอกเขา
ปลาลูกคอกน้อยแดงใจไว้ดีดี
งามไปเอาไปไปปล่อยน้ำก็ได้
โอ้
เฮ้ย ตัวใดตัวใดบ่ตายตัวใดมันสินเนาะก็เอาไปลงสา
หลายเติบอยู่นี่ มันเป็นหวกบ่ท้องท้องเป็นท้องหวกนี่แม่นบ่ โอ้บ่ปลาปลาน้อย
อืม
โอ้หลายอยู่หมกไงหนึ่งตัวนี้ ฮะ
ปลาพี่น้องเด้อ ปลาลูกคอก ภาษาอิสานเฮาเอิ้นปลาลูกคอกจ้ะ งามคัก รุ่นบัดนี้เฮาพยายามอีกตรงหนึ่ง
ตรงคนนี้วะ
มาเตหมานตื่มกันเนาะ ยังรุ่นมาหอดห่ม แล้วสิเอาตัวมันซืนปล่อยจ้ะ
ซืนบ่ซืนเหรือไม่ตัวเอ้ย
เอาตัวมันซืนเด้อตัวมันเหงาบ่เดียวดิจะปล่อยหลายเลย
ปล่อยปล่อยหลายดอกจักสองร้อยสามร้อยตัวนี่ละกินน้ำปล่อยน้ำละ
สามร้อยตัวโอ้นั่นนั่นนั่นมันซ่องหัวขึ้นออกไป
เออ ไป ไปนี่
อย่าไปกวนน้ำให้มันคอยไป
เอ้ามันมีหลายตัวพี่ดอกไป
ไป ปล่อย ปล่อยน้ำย่ำใหญ่ๆก็สิได้ใส่เบ็ดใส่หยังจ้ะ อีกตรงหนึ่งจ้ะนี่ มายามกันมาลุ้นน้ำกันว่าสิหมานคือตรงนั้นบ่ นี่เป็นไดละเถาะ
แต่ว่าน้ำคือมีกินคือบ่มีแนวจอดไม่เกิดเลย
ว่าถือปูถึงหยังติ
มันก็ซิ่วหน่อยอยู่เด้
โอ้ไปที่ใหม่เอามา เชื่อมกัน
เอาแม่นว่ะ
ฮะ
แม่นคือเป็นจังซั่น
ปลาหยัง กันน่ะ
ปลาซิ่วน้อย นี่เห็นดำๆนี่ก็ว่ามันมีหยังสนดอก
สีเดือนบ่
แม่นยังวะ
เฮ้ยเฮ้ยกันน่ะ
เดี๋ยวออกก่อน
พิสูจน์เบิ่งกันน่ะแม่นหยัง
เห็นบักยืดยัง
เฮ้ยเบิ่งกันน่ะเฒ่ามันยืดยืดยาวบ่ กันน่ะ เฮ้ยแม่นแม่นติไผรุ่น บักยืดยาวอีหลี
บ่แม่นติ
บ่แม่นสิไปไสนั่นน่ะ
นี่ นี่ไหม
นั่นล่ะบักยืดยาวเอาหนี
เบิ่งกัน
ไว้เบิ่งก่อนหยังบักยืดยาวอีหลีนั่นแล้วนั่น มันน่ะบักยืดยาว
โอ้
เฮ้ย
โอ้ขี้เดียน
ติ
โอ้ยวันปิงพี่น้องเอ้ย
ไม่ถูกว่ามันปิง นี่ปิงแต่นายได้ยัน
คืออะไรก็คือไปไปไปขึ้นไป
ไป
คือดอกสามตัว
เออก็ได้ฟาดนั่นเราใครอยู่เนาะ
อือ
พี่น้อง ไปหมกน้ำกัน
กินกินตัว
หมูหนึ่งปล่อยหมูหนึ่งกับเอามาหมกน้ำ
จองก้อย ได้หมกแล้วมีตัว
ได้สองหมกไปรุ่น
โห เป็นที่แรกของปีเนาะ
สองหมก
ถือว่าก็ วันที่ว่าไดีตรงปูตรงปลาน้ำเขาจากเทียได้ยินแต่บ้านเพิ่นว่า
ว่าน้ำไหล
เมียนทางบ้านพ่อน้อยก็น้ำแห้งอยู่
อันอันนี้ไหลกับบ่แห้งปานใดดอกเนาะจะว่าบ่
อืมก็ไปเรื่อยๆเนาะ
เอา เอาไปเห็นบ้านพ่อหน่อยมื้อนั้นจังไดแห้งล่ะ
แต่ว่ามื้อนี้คิดว่าอยู่เด้คิดว่าฝนสิตกที่มันร้อน
โอ้ยเฒ่าเอ้ยแดดบ่หยุดจักเที่ย
ทางนั้นห้ามสุกไป
ฮะ
ทางนั้นห้ามสุกไป
ใกล้แล้วเด้
ติ
ใกล้แล้วนะ
ผู้โดนกันเอา
แหมแน่น่ะ โอ้ยไอหวนๆเลยเด้อเพิ่นโอ้ทางนี้ใหม่บ่เป็นหยัง
ไปไปในการเราหดปันนี่
<laughs> มา มาไป คนออกไปเล่น
ไอ้โอ้
ผักกันยังพี่น้อง
พอดีกินเลยตัวนี้
พอดีเลย
ใส่ถ้วยเขา โอ้ได้การแล้วพี่น้องเอ้ยแหมเลี้ยงพอดีอุ้ยหุยพอดี
เอามกเดียวเอามกนั่นไปไถแม่จ้ะ
เออมกเดียว แม่นถ้าเทียนั่นก็ไปกิน
แม่ อันนี้รุ่นอีกเลยบัดนี้ห่อใหญ่คักเลย ห่อใหญ่ก็ห่อ
ไม่ต้อง
พี่น้อง
ไว้ดู
พูดหน้าป้า
สมงัววัยรุ่นเฮ็ดไว้มาพี่น้องบัดนี้มา
เสือ
กินข้าว สวยน้ำหมู่วัยรุ่นบัดนี้ หมกปลา พอบเกี้ยวครับนี่ เกี๊ยวพริกแห้งพริก กับเกี๊ยวปลาแดกใส่กันปลาแดกใส่กันมีที่เด็ดของวัยรุ่น โอ้ความสิคักไปดิสมห้อยใหญ่
กันน่ะวัยรุ่นก็เบิ่งกันไหนคือแขนตันแท้
บีมันละเท่า
โอ
วัยรุ่นคัน
้ พุ่น
ว่าว่ามันสิคักอยู่เหรอ
แขนตันเด้อมากัน
ฮะ ขาคือดอก ให้พี่น้องกินข้าวสวย
มาเด้อจ้ะ พี่น้องแฟนคลับสมองสุบอนล่ะ พยายามปลากับพ่อได้หมกด้วย โอ้ยหอมห่วยๆ
สาบว่าไดเด้เลย
ฝนสิตก
ฝนที่ตกน้ำบ่ทอกันกับอัน <coughs> เอานี้ก่อนเนาะ ลองฝีมือของมึงดู
สมในห่อใหญ่คักนี่เนี่ย เจ้าบ่เฮ็ดสองห่อ การหาใบตองแม่นบ่
อืม แซ่บพอดีอยู่
นี่ตั้งแต่พัก
แซ่บคักว่าคักก็สิได้ลองตัว เที่ยแรกของปีเนาะ
แม่น ตรงดี ปรุงได้พอดีบ่
พอดีอยู่ หอมผักกะแยง
ผัดหมกปลาจั่งได้หอมแท้เนาะ มันเข้ากันกับผักกะแยง
แม่น
แกงใส่อั่นบักบวบคือสิแซ่บเนาะเจ้าว่าบ่
ได้อยู่ก่อน
มื้อนี้ก็เห็นน้องมะลิ อั่น ยกคุบักบวบก็ฮ้องอยู่ทางพี่ก็เบิ่งในโทรศัพท์โอ้
<laughs> เห็นหลานสาว
อืมทำไมลูก ยกอันหนักแต่น้อซะเนาะ ยกได้เสยเนาะ
เพิ่นแข็งแรงทุกคน
แล้วฮ้องนำแหมมันยกหนักแต่น้อซะเนาะ
หอมบักพริก เดี๋ยวที่แก้หน่อยของเซี่ยวๆเด้อพี่น้องเอ้ยมีน้ำมีทา
ได้ยินเสียงเขียดจ้าแล้วบัดนี้ บ้านหมู่พี่น้องก็สิตกคือกันอยู่นั่นเนาะจะว่าบ่
อืม
แซ่บบ่สมใหญ่
กำลังหิวพอดีแม่ตัว
อืมเอาเด้อ
เพราะว่า กินบักคำ เอาได้ครับขอบคุณพี่น้องครับขอบคุณพี่น้องค่อยเป็นกำลังแรงใจอิสานบ้านดงน้อยนี่หมกปลาน้อยแล้วครับ สมห่ออยากไงห่อหนึ่ง เดี๋ยวนี้ก็ฝากพี่ฝากน้องไว้ส่ำนี้แหละครับสวัสดีครับ
จ้า